สวัสดีครับวันนี้นะครับมาชมการเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ การก่อสร้างโกดังระบบสำเร็จรูปนะครับของ Happy Warehouse นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ เป็นระบบการก่อสร้างโกดังแบบธรรมดานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ภายในวันแรกนะครับ โกดังของ Happy Warehouse ของเรานะครับ ขึ้นเสาแล้วนะครับ เนื่องจากว่า Happy Warehouse ของเรานะครับ มีการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนโครงสร้างเหล็กนะครับ เรียบร้อยมาจากในโรงงานแล้วนั่นเองนะครับ มีการเจาะรูฐานเพจเสา เพื่อมายึดกับ J-bolt ที่หน้างานได้เลยนะครับทำให้ไม่ต้องเสียเวลามาประกอบติดตั้งที่หน้างานนะครับ เหมือนระบบธรรมดานะครับ จะเห็นว่านะครับนี่นะครับ ภายใน1อาทิตย์นะครับ เราสามารถขึ้นเสาได้หมดและขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับโกดังหลังนี้นะครับ ขนาด1,000 ตารางเมตรนะครับ ตั้งเป้าไว้ที่ 45 วันนะครับ ใครจะมาดูนะครับ หลังนี้นะครับ อยู่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ มาชมการทำงาน